เมื่อกล่าวถึงหลวงพ่อพรหม วัดขนอนเหนือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักหลวงพ่อ เพราะหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ ท่านมีวิชาอาคมแก่งกล้า และมีความเหนียวคงกระพัน เป็นที่เลื่องลือกัน ก็วันนี้ก็จะมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือจังหวัดอยุธยารุ่นหนึ่ง ที่อยากให้ทุกท่านได้แบ่งไปบูชากัน ก็คือพระผงกลีบบัว รูปเหมือนหลวงพ่อนั่งอยู่ด้านใน ด้านหลังจะเป็นสิงห์ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลหลักที่หลวงพ่อชอบสร้างเป็นหลังสิงห์ ก็วันนี้ก็มาเปิดให้บูชากันในราคา เก้าสิบเก้า บาท สำหรับใครที่สนใจวัตถุมงคล หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ อยุธยา ก็อยากแนะนำรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นำไปใช้และมีราคายังไม่แพงมาก ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ ถ้าใครที่สนใจก็ใต้โพสต์นี้ได้นะครับ มาแบ่งปันให้ทุกท่านได้ไปบูชาไปประมาณ ยี่สิบ องค์ครับ